โครงการดังนี้ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถ
จากวัตถุประสงค์ของโครงการที่ได้กล่าวมานั้น ถือว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์นะคะ แล้วเราหวังอย่างยิ่งว่าจะมีการนำไปใช้ได้อย่างเป็นจริงนะคะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ ด้านเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริทั้งระดับครัวเรือนและระดับชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หลักสูตรการปรับตัวรับ New Normal ชีวิตเปลี่ยนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่พสกนิกรชาวไทย เป็นปรัชญาชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่ และปฏิบัติตนของประชาชนทั่วไปในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับของรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศ ให้ดำเนินการไปในทางสายกลาง นับเป็นปรัชญาและกระบวนการที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้ก้าวทันต่อยุคโลกาภิวัตน์ และการใช้ชีวิตในวิถีใหม่ หรือ New Normal โดยน้อมนำแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ และการเสริมสร้างความเข้มแข็ง สร้างภูมิคุ้มกันระดับครัวเรือน ชุมชนในสถานการณ์วิกฤต ส่งเสริมและสนับสนุนให้คนในชุมชนใช้วิถีชีวิตในการสืบสาน รักษา ต่อยอด หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันจะส่งผลให้คนในสังคมมีความสุขและความเข้มแข็ง ถือเป็นรากฐานสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมให้สังคมไทยมีเสถียรภาพ สามารถพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ให้มีความเจริญก้าวหน้าได้อย่างมั่นคง ยั่งยืนต่อไป ในการนี้ กองสวัสดิการสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ ทั้งระดับครัวเรือนและระดับชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อขับเคลื่อนตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมุ่งเน้นให้มีวิถีชีวิตตามแนวความคิด การดำเนินการปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันของทุกๆคน สามารถเกิดการเรียนรู้ในการพึ่งพาตนเอง มีการดำเนินชีวิตให้อยู่อย่างพอประมาณ และความเป็นอยู่ให้ดียิ่งขึ้น ยังสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างเป็นสุข ซึ่งมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการรับฟังการบรรยาย และการศึกษาดูงานตามแนวทางพระราชดำริของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นการส่งเสริมเพิ่มพูนประสบการณ์ที่ได้จากการศึกษาดูงาน มาปรับใช้กับการพัฒนาชีวิตตนเอง ครอบครัวหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า